โครงการสนับสนุนการผลิตสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ ของภาควิชาภาษาตะวันออกคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากร รายวิชาจารึกเอกสารตัวเขียนและวรรณกรรมสมัยอยุธยา ขอเสนอจารึกธรรมกายพิษณุโลก พ.ศ. สองพันเก้าสิบสอง สมัยพระมหาธรรมราชา โดยอาจารย์ดอกเตอร์U-tain Wongsathit ประวัติของจารึก จารึกหลักนี้นายคุ้มขุดพบที่พระเจดีย์วัดเสือ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก หลักฐานหรือรายละเอียดเกี่ยวกับวันเดือนปีที่พบไม่ปรากฏ สำหรับวัดเสือนี้มีทางสันนิษฐานอยู่สองแห่งในจังหวัดพิษณุโลก คือวัดเสือลากหางที่อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก นักวิชาการบางท่านกล่าวว่า วัดเสือนี้เป็นชื่อเก่าของวัดราชบูรณะที่อยู่ในอำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก แผนที่แสดงที่ตั้งของจังหวัดพิษณุโลก จารึกธรรมกาย พิษณุโลก พ.ศ. สองพันเก้าสิบสอง สมัยพระมหาธรรมราชา เขียนด้วยอักษรขอมจำนวนเก้าบรรทัด บรรทัดที่หนึ่ง สุภมัสดุ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ศก วอกนักษัตรมาคมาศเอกดิถีเกิดศุกรวาร มหาศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ตรงกับพุทธศักราช สองพันเก้าสิบสาม มาคมาศตรงกับเดือนสาม เอกดิถีเกิดคือขึ้นหนึ่งค่ำ ในบรรทัดที่หนึ่งนี้ จะเห็นว่ามีการใช้ภาษาเขมรในคำว่าเกิด แปลว่าค่ำขึ้น ศุกรวารคือวันศุกร์ บรรทัดที่สอง การเมื่อสถาปนาได้เชษฐฤกษ์เพลาอุสาโยคแล เชษฐฤกษ์เป็นดาวฤกษ์ที่สิบแปด คือดาวช้างใหญ่ เพลาอุสาโยคคือเวลาใกล้รุ่ง บรรทัดที่สาม พุทธศักราชได้ สองพันเก้าสิบสอง พระพรรษา มหาเถรศรีพงษ์ ชาช่าง ชาเป็นคำเขมรแปลว่าเป็น บรรทัดที่สี่ ลุ อุบาสกทั้งหลายชาทายก มหาพรหมกุมารชาทายก ลุคือฉลุ หรือว่าฉลัก หรือว่าสลักนั่นเอง คำว่าชาแปลว่าเป็น เป็นภาษาเขมรอีกเช่นกัน บรรทัดที่ห้า เป็นภาษาบาลี สัพพัญญุต ญาณปวระสีสัง นิพพานารัมมณปวระวิละสิ บรรทัดที่หก ตะเกสังจตุทัชฌานะปวระละลาตัง วชิระสมาปติปวระอุ บรรทัดที่เจ็ด ภานาสัง นีลกสินะโสภาติกันตะ ตะปวระพะมูยุคลัง อาจารย์ฉ่ำทองคำวันได้กล่าวว่าข้อความตรงนี้ในหนังสือพระธรรมกายาทิเขียนลำดับพระจักษุไว้ดังนี้คือ ทิพจักขุปัญญาจักขุสมันตจักขุพุทธจักขุธรรมจักขุ เป็นพระจักขุห้าประการด้วยกัน แต่ในศิลาจารึกหลักนี้มีเนื้อที่สำหรับเขียนชื่อพระจักษุได้แต่เพียงสี่ประการเท่านั้น คือธรรมจักขุสมันตจักขุปัญญาจักขุ และตรงศิลาแตกนั้นน่าจะเป็นพุทธจักขุ เพราะอยู่หน้าธรรมจักขุ บรรทัดที่แปด ธรรมจักขุสมันตจักขุปัญจจักขุปวรจักขุทวยังทิพะ อาจารย์ฉ่ำทองคำวันได้กล่าวว่าต่อจากคำว่าทิพะปรากฏในหนังสือพระธรรมกายาทิว่าโสตญาณะคือทิพโสตญาณ บรรทัดที่เก้า ปวรโสต ทวยยัง ข้อน่าสังเกตสำหรับจารึกหลักนี้ คือมีคำศัพท์ภาษาเขมรอยู่ในตำแหน่งกริยาหลักเป็นจำนวนพอสมควร การบอกวันเดือนปีก็มีลักษณะใกล้เคียงแบบเขมรโบราณ สิ่งหนึ่งที่จะต้องค้นคว้ากันต่อไปในประวัติศาสตร์คือมหาพรหมกุมารผู้นี้คือใครกัน ขอขอบคุณ โครงการสนับสนุนการผลิตสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ของภาควิชาภาษาตะวันออก คณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากร